ต้องเข้าไปในแชท
ล่ะมันมาขึ้นอีหยังเลยหยอง ไปแล้วโทรศัพท์โอ้นี่ดิ นี่แม่น่าอยากว่ามันเป็นเนาะ โหล
กินข้าวกับอะไรหยัง
เออ
กินกับกุ้งเผาครับ
เออคือแท้
สั่งเสื้อไม่ได้
บ่
สั่งเสื้อ
เอาไล่สดอยู่บ่ได้เบิ่งบ่
ไม่ได้หาที่ลงก่อนนะเต้าอยู่ไทย บ่มีบ้าน ไม่มีคนอยู่บ้านเนาะครับ
อันต้าวยองไล่สดว่าหั่น
เอาหมูยอมาดูหน่อย
บ่แม่บ่แม่ยายดิ ยาย
ผมสั้นแบบนี้หน้าตาเด็กดีขึ้นนะ สวัสดีครับขอบคุณ50ดาวนะครับ
คุยรวย
จากพี่
สหันนิสัยผู้หากัน
คุยรวย
เห็นหลานอยู่บ่ เห็นหลานอยู่บ่นี่เห็นหลานอยู่บ่นี่
ขอบคุณ50ดาวนะครับ สวัสดีแม่เขียวครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใส่เสื้อบ่ได้นัดครับ
เอ้ยเสียคือกันแทนแม่กับลูก
แม่นอยู่
เอ
โอ้
อ พอแม่นมาเบิ่งแม่แล้วก็ไปใส่ติ
ฮะ ย่อพุ่นย่อพ
ถามมาจะโยซะบัดนี้
ุ่นย่อ พุ่นย่อ
ย่อเบิ่งการ์ตูน
เอามองเอ้ย
เดี๋ยวเด้อเอาไปให้ลาเบิ่งกัน
อุ้ยเราก็ใส่เสื้อสีเขียวคือแท้
ขอบคุณ 50ดาวจากครูแจงนี่ไงนะครับผม กินอย่างคนรอวันนี้กินกุ้งครับไผ่โทรมาเนาะ
กินหอดมัน เรากินหอดสูสัน
ขอบคุณ 200ดาวนะครับขอบคุณ
บอกให้มากับบ่มาเนาะ
50 ดาวนะครับ เป็นแซ่บแท้ ทัน ทัน ทันเผื่อด้วยนะครับ คนหล่อน่ารักครับผมขอบคุณ35ดาวนะครับ
โอ้ยทั้งหล่อทั้งเยี่ยม
หมูยอ
ยองอุ้มจะไม่แล้ว
ถ้ามีนะ
โอ้ยมันว่าสูตรเลย สูตรเดียวกับพ่อเอได้ตัวนี้
มันแซ่บเลย ที่แรกก็บ่มักดอก
โอ้
ก็เลยลองกินมันแซ่บ
เราดังเลย
โอ้ หันโอ้ เหนียว
แต่แซ่บแท้เนาะเต้าอยู่บ้านใด อยู่บ้านนนท์ขอสวัสดีมามิจิวด้วยนะครับผมส่งดาวให้100ดาวขอบคุณครับขอบคุณครูแจ้งนะครับ50ดาว ไม่ได้ออกงานบ่เต้า ไม่ได้ออกครับ
ยังว่ากินซอกกบบ่
พ่อว่ามา บ่กิน
จงไว้ให้ โอ้ยสุดท้อง
หน้าพี่สู้ตัวนะ
ติงลี่มาโซโตกันนะติงลี่
เดี๋ยวครับพี่น้อง ไปทำครับผมครับ
บ่มี ขอบคุณ 200ดาวนะครับขอบคุณ 50ดาวนะครับ
เอ้ยส่งผมไม่ครับส่งผมไม่ครับพี่น้อง ยุ้ยมาพี่ น้องไผ่มาเนี่ยนะน้องไผ่ น้องไผ่ไอ้มาเนี่ย
เออ
นี่ครับ อะไรผีสุกใส่แน่นอนเหรอครับ ครับนี่ขึ้นว่าตรงห่วงด่าไม่พิกา เอาก็เป็นซี่แปลกๆ
อ๋อ
ยองจ้อยๆเนาะหน้ามันเหลี่ยมไหม
น้ำหนักลงหาโลสั่น
เออ
ค่อยขึ้นหาโล
ว่ามัน <laughs> ว่ามันกิโลตายบ่
เซเว่นอันหนู
มันจะลงหลายแท้มันสิลงหลายแท้หนู
มันมองมันตัว
มันตัว
บ่ได้สั่งอยู่อันนี้
ได้จังไหน
สั่งอยู่ในเมือง
ให้ตายว่าเห็นตัวอยู่
สั่งอยู่ในเมือง
ตอนไหน
บางอันตัดผมแล้วนั่น
เอาไปตัดผมพ่อว่าไปตัดผมแม่มื้อนี้
ไม่ได้ไปตัดร้านทองไม่ได้ปิดตัดในเมือง
เออเห็นอยู่ เห็นอยู่ว่าไปตัดในเมืองนั่นแต่ว่าไปสั่งอยู่ไสน่ะเซเว่นมันตัวมันทุกด่าเซเว่น
อยู่อันอยู่ไสก็
ขึ้นกับสั่ง
อยู่ตลาด
เออ
เห็นยัง
นั่นแหม
เออ
มันขึ้นกับสั่งกับเซเว่นเห็นอยู่
เออเมื่อคืนเขาบ่ได้สั่ง
เออ
ร้อนแล้ว
นอนลง
ร้อนแล้ว เจรถก็หายดอก
เอ๊ะ
อีแม่ว่าเรื่องเอียงกันนะว่างั้นเอาหัวกันอยู่สามคนแม่ แม่เอาเรื่องเอียงนี่
น่ารักทั้งพี่ทั้งน้องเลยมันต่างฮักแท้ฝนบ่ตกบ่ตกครับ คันบ่ตกอยู่นี่เขาเปียกเบิดแล้ว
ดาวว่ามีจะกดไป
จีจีขอดูหมูเด็ก บ่สนใจครับเล่นโทรศัพท์อยู่พุ่นเบิ่งแต่การ์ตูน ไอ้ติงลี่ลอกว่าแล้วนะ
นาน
เฮ้ยมาแล้วกำลังใจ
เบิ่งบ่องใดครับ
โอ้ย คนใช้จมูกเลยเนาะอย่างนี้ มา
FC ไอ้
จะดัง
เทียบกันนะมาเทียบเอา
ติงลี่ครับ
ตีขาแล้วไม่อยากเทียบดังเขาซื่อ
มาเทียบ มาจากเทียบดังกันนะ
ตัดผมออกน้ำหนักลด5 โลมันนะเพิ่มเปล่าครับ ขอบคุณแม่โอจากลำปางนะครับ100 ดาว กินก่อนข้าจะเบาได้
เราเทียบดังมาดังมาเทียบกันนะ
เออดังมาเทียบกันนะ ใครคมกว่ากันเอา
ใส่เบิ้งกันนะบีบเบิ้งกันนะ
นี่มันฮอน
<laughs> บีบเบิ้งกันนะมันคุยได้เยอะบ่
เอามันฮอนเนาะ
มันกล้วย
โอ้ยน้ำมันแตก
ไอ้เขาเป็นแปลกๆว่ะ
อาลีมาโซโตกันนะอาลีใครรอก็กันเอาสี่คนเนี่ยเอาย้อมานำ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมสเตฟาน
โอ้
นะเออ
เนี่ย
กุ้งดีด
ผมสเตฟานนะครับ สเตฟานตัวน่ารักนะครับ มึงหนาไอ้หนาตัวนะหาประเดี๋ยวเขากันเหรอ
มาโซโตกันนะอาลีตัดผมไม่กันบางแน่ใครรอก็กัน ฮะ เอา
ผู้ใดผมบอก
โอ้
บ้า
ยไปเลยสีชมพู
ขอบคุณ100 ดาวนะครับเอาไม่เห็นนะ
โซดู
ทรงนี้แก้มหายหน้าเรียวมาก
เออ เออ
เอา
ยอมากันนะยอให้เร็วลูก เอา ใครรอก็กันเอา อะ อะ
ไม่ดังบาดแขนเนาะ
จิงลี่หรือสเตฟานนั่นเนาะวันนั้นสวัสดีพี่ตาลนะครับ
เขาจะเป็นต้องภาคเขาจะภาคไงแล้ว
อะไรมันควายไปนะมันแบบ ควายดังนี่สิ
โอ้ดัง
มันก็คือโยกอะครับ
ดังปลอมพี่น้องมันควายได้เนี่ยผมนี่ดังแท้มันจะควายบ่ได้เลยนะวะ ดังแท้มันจะแกนครับมันยึดกระดูก ดังปลอมเนี่ยมันจะทีเดียวคนมันอ่อนผมเนี่ย เห็นมันนี่
อะไรคือควายดิ
อะไรคือควาย เจ้าควายบ่
มันควาย
มันก็คือแบบ ภาษาบ้านผมก็คือแบบก็ยังเขียวควายสิแม่เขียวเขียวเขียวแบบสิออกแมน
เออโยก
เขียวโยก
เขายังมาควายเถอะ
ควายเจ้าขี้แม่
เขียวแค่แม่
เจ้าขี้แม่ เจ้าแมง
โอ้ยกูอิ่ม มาพี่มาพี่หมูยอ มาพี่เร็ว
กินดีครับ
หาอย่าง
เพิ่งกินครับผม ดอกกินกันไม่ลงจริงๆสวัสดี 1,800 คนนะครับ
มาเบิ่งหลายแท้ แมงเมามันบินเข้า
อู้มันกุ้ง หยุดดิ้งๆอยู่แบบนี้
รีวิวกินได้แบบนี้
แซ่บแซ่บ ต้าวหยองหลอกกว่าหมูเอา หมูยอหล่อสุดอู้ย
อ่ะออกกล้อง
มักเสียงหัวพี่แมมมัน
แล้วหัวจะเปิดเครื่องบอกประเด็น อ่ะแม่ประเด็นหัวจะเปิดเครื่อง เจ้าปิดไว้ให้ยัง
พ่อปนำไปหาบอ
พอรีดโบน้ำไปบอก ฮะ พอรีดโบน้ำมาบอก
ให้ต้าวหยอน้อย500ดาวขอบคุณนะครับ โอ้ไม่ได้กินหรอก
เอากระนั่งน้ำอ้ายเลยนะนั่งน้ำอ้ายเลยนะ แม่แก้วอุ้ม
อย่างนั้นมันนั่งหัว
แม่แก้วอุ้ม
ประเด็นมากิน
หยิบว่าได้ไปซื้อกุ้งมากินที่บัตรนี้นะ หมูยอมาโชว์น่ารักหน่อย ขอบคุณพี่เมย์นะครับ200ดาวครับส่งต่อติดกันแล้ว5 สัปดาห์ มากินเพิ่มน้ำหนักให้อร่อยนะ
ไม่ใช่ สวัสดีครับไม่สวัสดีครับไม่สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวครับอีก
สวัสดีครับแม่เอ็มแล้วลูกสวัสดีครับ
เอ้ย
ใบงามอยู่เด้อ
มันไหวงาม
ไหวไม่รัก
กลม
ตาว่าสั่น
เออ ไม่โอเคเลยค่ะไม่โอเคเลย
เอาที่ไหนยัง
โอ้ยมืออันนี้แกไม่ได้ ขนมกับมาม่า
เออ
ยังไม่ได้รับครับผม ขนมกับมาม่ามีบ่
บ่รู้
บ่ทันเห็นเลย
บ่เห็น
บ่ทันได้ครับผม
กิน บอกยายกินข้าวหลายๆเด้ออยู่น้ำลูก
อันบอกถ้าไรสดได้ยองอัน
กินข้าว
น้ำหลานโดนๆเด้อ
นั้นไหม ผู้อันกล้วยไข่ไหมผู้กล้วยไข่กับอันสละไหมหอดแล้ว
กินข้าวหลายๆเด้อยายเอ้ย
อิหยังก็สละ
สละกับกล้วยไข่
สละ สละ ผลไม้สละกับ
กล้วยไข่
กล้วยไข่ครับ
กล้วยเล็บมือนาง
<laughs>
บ่ฮู้ว่ามีของกิน
บีบ
เออ
ของผลไม้ บัดลืมไปเอาครับบัดนี้ มันก็เลยเน่ากล้วยก็เลยเน่าแต่กินได้เป็นบางส่วนบ่แม่
มันแดดเอาตากแดดอะไร
ขอบคุณพี่เมย์นะครับ500ดาว ตัดผมใหม่แล้วลอง
โอ้ยมาตันให้เลยนะ จะมาหัวควนกันหัวเดินกับแม่เอ็มเพิ่น
โอ้
เปิดอันตุ๊กตาอันนั้นแม้ตั้งแต่เด็กๆคุณ
ถ้ามีงานมีตติ้งเฮ็ดจั่งใดจั่งสิลางานไปได้
เดี๋ยวได้แอมแม่
แม่เอ็มบ่ได้เปิดน้ำมือนี่มันก็เที่ยงแล้ว
น้อ <laughs> ลาเลยครับผม
เที่ยงแล้ว
ลักปีนหน้าต่างไปเลยครับ <laughs> พ่อเอไปไสพ่อเออยู่บ้านครับผมพ่อเอไม่ได้มาครับ
เอ้การ นอนเอาใกล้ๆเลยโล
ดูคลิปพ่อ00แล้วเอา ขอบคุณ50 ดาวนะครับ
เปิดไล่สดเบิ่งแน่นั่น บอกว่าเด็ก
ขอบคุณ 100ดาวนะครับ จากพี่อ้อนะครับผม
เอาเบิ่ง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 ป้าเนี่ยแม่รถได้ป้าเด้งนะ
ขอบคุณพี่ปิง 1,000ดาวนะครับมาแล้วครับ
เอ
เบิ่งป้าเด้งนะ
้ยปิงสายเป